พี่น้องเอ้ย พี่น้อง มื้อนี้ข้อยหยุด หยุดแบบภารกิจฉุกเฉินนะพี่น้องเนาะ <laughs> มื้อนี้วันพุธพี่น้องเนี่ย หยุดก็เลย น้องข้อยหุงข้าวไว้ มันบ่เบิดพี่น้อง มันเหลืออยู่ ข้อยเสียดาย ข้อยก็เลยต้มข้าวต้มคือเก่าล่ะ เมนูเดิมๆ พี่น้อง แต่ว่าอร่อย เนี่ย เห็นบ่ ต้มข้าวต้มพี่น้อง หม้อบักใหญ่เด้ บ่แม่นหม้อน้อยเด้ แล้วข้อยก็ไปซื้อ ข้อยได้กระดูกอ่อนหมูมาพี่น้อง กระดูกอ่อนหมูมา เอามาต้ม ต้มให้มันเปื่อย แล้วก็สิเอาใส่ในข้าวต้มนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กินข้าวต้มทรงเครื่องกระดูกอ่อนหมูเนาะพี่น้องเนาะ กินนำกันแซ่บๆ บ่ค่อยได้มาหาเด้อพี่น้อง สองมื้อมาหาพี่น้องเทื่อนึง นี่เห็นบ่ กำลังเดือดเลยพี่น้อง รอให้มันเปื่อยเนาะ นี่เห็นบ่ นี่กระดูกอ่อนเด้อพี่น้อง กระดูกอ่อนแล้วข้อยย้านมันบ่พอ เพราะว่ากินสามคนเนาะ ทั้งน้องข้อย ทั้งอัน กินสามสี่คนพุ้นล่ะพี่น้อง ข้อยก็เลยเอาหมูสับมาอันปรุงเนาะพี่น้อง ใส่อันกระเทียม รากผักชี ผงชูรส แล้วก็ใส่หยังอีกเหรอ พริกไทย พริกไทย แล้วก็ซอสพี่น้อง แล้วก็คลุกให้เข้ากัน สิปั้นใส่ข้าวต้มนี่ล่ะ ปั้นให้มันเป็นก้อนโคโลเคเลเนาะพี่น้องเนาะ เอาบัดทีนี้ ขออนุญาตทำก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตเฮ็ดข้าวต้มก่อน แล้วเฮาจั่งมากินนำกันเนาะพี่น้องเนาะ กินนำกันแซ่บๆ เลยมื้อนี้ เอา พี่น้อง <laughs> มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เสร็จแล้วนี่ข้าวต้ม ข้อยใส่เตาแม่เหล็กพี่น้อง ตั้งไว้เทิงโต๊ะเลยนี่ เสร็จแล้วรอสมาชิกมาพี่น้อง แล้วก็มีไข่เค็มพี่น้อง ไข่เค็ม แล้วก็มีผักเนาะ มีต้นหอม มีขึ้นฉ่าย แล้วก็มีขิงซอย ขิงอ่อนพี่น้อง เครื่องปรุง พริกป่น พริกไทย แล้วก็ซอสแม็กกี้พี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่ มากินนำกันเด้อบัดนี้นี่ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง ข้าวต้มทรงเครื่องกระดูกอ่อนหมูเนาะพี่น้อง ข้าวต้มทรงเครื่องกระดูกอ่อนหมูพี่น้อง นี่ผลไม้ข่อยพี่น้องเอ้ย หมากลำไยแล้วก็กล้วยหวีหนึ่ง กล้วยหอมหวีหนึ่งพี่น้อง หมากลำไยแล้วก็มะพร้าวน้ำหอมพี่น้อง สามหน่วย นี่ พี่น้องเอ้ยมากินนำกันแซ่บๆนะมื้อนี้เนาะ เอาบัดนี้นี่ลงมือกินกันได้เลยเรา <laughs> วันนี้หนูจะมากินอะไรลูก
กินโจ๊กค่ะ
กิน กินโจ๊ก กินโจ๊กอร่อยเนาะ แล้วก็ลูกชิ้นนะลูก นี่
ลูกชิ้นของน้องข้าวฟ่าง
ลูกชิ้นน้องข้าวฟ่างสี่ไม้ร้อนๆอยู่เลยอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวเอาใส่พ่อใส่ถ้วยให้ พี่น้องมากินข้าวกันเนาะมื้อนี้เนาะข้าวต้มโจ๊กพี่น้อง
แต่น้ำเดียว
นี่อันนี้ลูกชิ้นน้องข้าวฟ่าง ใส่ซอสเหรอลูก พี่น้องเขาจะพามากินข้าวเด้อมื้อนี้เด้อ อ่ะ โอเคพอแล้วเดี๋ยวมันเป็นโรคไตลูก <laughs> มันจะเค็ม พี่น้องเอ้ยมักใส่ซอสหลายเด็กน้อยเนาะซอสแม็กกี้ พี่น้องเขาจะพามากิน
ของเด็ก
แม็กกี้ของเด็กเนาะ
ใช่ นี่แม็กกี้
พี่น้องเขาจะพากินข้าวเนาะมื้อนี้เนาะหม้อบางไงพี่น้อง
อร่อย ถ้าคนแดงมันจะอร่อยเป็นสีน้ำตาล
ข้าวต้มกระดูกอ่อนพี่น้องทรงเครื่อง นี่พี่น้อง มากินนำกันแซ่บ
แซ่บๆนะพี่น้อง
ๆอร่อยมากเลยน้องข่อยบ่ทันได้มาอยู่พี่น้องเลย ในงานเลิกเลิกเลิกคำ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ป้าเหมียวยังไม่มาลูก หนูอย่าเอาซอสใส่เยอะนะลูกนะมันเค็มอ่ะ
น้องตูโต
แล้วอันที่กัดแล้วทำไมไม่กัดเนี่ย
เอาอ่ะ
เออ
ไหนอ่ะเนี่ย
เออนั่นแหละก็กัดเลย พี่น้องเอ้ยเป็นตาแซบตาแซบข้าวต้ม เห็นปะ
ฮ่า
อายทวนทวนแล้วพี่น้องมามามากินนำกันใส่ไข่เค็มพร้อม ไข่เค็ม
ถ้าเค็มไม่กินไม่ได้นะ
ไข่เค็ม
อยากกินไม่ได้
ทำไม
ผู้ใหญ่กินได้
เด็กกินไม่ได้มันเค็มนะลูกนะ ผู้ใหญ่กินได้ เด็กกินไม่ได้
ถ้ากินเปลือกเปลือก
พอไม่กินเปลือกกินทำไมล่ะ ไข่เค็มพี่น้องเอ้ย ใส่ผัก มีหอมพี่น้อง ขึ้นช่ายแล้วก็ ใส่อัน ขิงน้ำพี่น้อง ขิงซอยเนาะนี่ ขิงซอยด้วย
เหมือนน้องบีมอ่ะ
เหรอ น้องบีมทำไมลูก
น้องบิว น้องบิวอ่ะเอ้ยไม่ใช่
พริกไทย อันนี้พริกไทย
ใส่อันนี้มัน
หนูใส่ไม่ได้มันเผ็ด มันเผ็ดลูก อันนี้ใส่ไหม ใส่ไหม
เป็นพริก
มันเป็นพริก มันเผ็ด พ่อกิน
ข้าวแกง
นี่พ่อกินเองพริกป่นพี่น้อง
ใช่พริกป่นหมู
พริกป่น แล้วก็มีลำไยด้วยพี่น้องพี่ลำไยมีกล้วยแล้วก็มีมะพร้าวน้ำหอม
ใช่
ใช่หนูกินไหมมะพร้าวน้ำหอมอ่ะ กินไหม
กิน โอ้โหใส่ทำไมเลยเหรอ
ใส่ตรงนี้เลยเดี๋ยวพ่อจะชิมก่อน พี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันเด้อนี่เห็นบ่ หมอใหญ่ตักหลายเที่ยวพี่น้องเอา
ใช่
แบ่งใส่ถ้วยน้อยเอา ไหนพ่อชิมดิป้อนพ่อดิ
เขาก็เอาไปหาสิเอาปะ
ทำไมฮะ อร่อยว่ะ ไปเรากินข้าวกัน
อันนี้เปลือกนะกินไม่ได้เด็ก
กินไม่ได้กินไม่ได้
ผู้ใหญ่ก็กินไม่ได้
เปลือกต้องทิ้งผู้ใหญ่ก็กินไม่ได้เด็กก็กินไม่ได้เปลือก พี่น้องซิมก่อนเด้อแสบๆฮ้อนๆเลยนี่
ใช่
มา
ห้องแล้วพี่น้อง
สุดยอดเลยพี่น้อง ข้าวต้ม
พ่อมากินสิ
เดี๋ยวพ่อปลา หนูเรียกพ่อเอ็มเหรอ
ใช่ จะพ่อหนู อันนี้ก็พ่อหนึ่งอันนู้นก็พ่อ
พ่อสองคนนั่นแหละ
ใช่
อร่อยไหม
เค็ม
ก็หนูเอาซอสใส่อีก พ่อใส่ให้พอดีเอาข้าวอย่างเดียวไหม
ไม่เอาแล้ว
อิ่มแล้วเหรอ กินลูกชิ้นไปเลยทั้งนั้น พี่น้องนะย้ำกัน
เราใส่อีกได้ไหมอ่ะ
ใส่อะไร ไม่ใส่มันเค็ม อันนี้เอาอีกไหม
อันนี้เดียว
เอาไหมข้าว นิดเดียว
พอพอ
พอ กินเลย
คนก่อนนะ
คนแล้วก็กินอร่อย
คนแรงๆ
คนแล้วก็ตักกินเลยลูก เดี๋ยวมันหก
มีกุ้งไหม
พ่อไม่ได้ซื้อกุ้งมาวันนี้
โอ้ โหกินแล้วเหนียวคน
โอ้โห เห็นบ่เห็นน้องเขาฟังบ่พี่น้อง ข้าวต้มน้ำมัน
น้องฟางยังไม่อาบนะน้องฟางเอาชุดมาแล้ว
เอาชุดมาไหม เดี๋ยวค่อยอาบน้ำเนาะ
ใช่
โอ้โห
กินข้าวให้หมดก่อน
กินข้าวให้อิ่มก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวพ่อหนูจะชิมไหม มะพร้าวน้ำหอมหนูชิมไหมมะพร้าวน้ำหอมไหม
ปาก
เดินไปเอาหลอดมาดิหลอดสีฟ้าน่ะ
ต้องอะไรเลยเหรอ
นั่นแหละ
เราดูดน้ำก่อนนะ
ดูดน้ำก่อน เดี๋ยวหนูไปดูดตรงโต๊ะ หนูไปดูดตรงโต๊ะหนูอ่ะมานั่งเลยดูดให้ท่านผู้ชมดูเลยอร่อยไหมพ่อจะถาม ดูดให้ท่านผู้ชมดูดิ อร่อยไหมลูก โอ้โห หวานไหม มะพร้าวน้ำหอมลูกละ 15 บาท บอกพี่น้องด้วย ลูกละ 15 บาท
ลูกละ 15 บาท
อร่อยมาก
อร่อยมาก
พี่น้องมาเด้อ กินนำกัน หิวข้าว หม้อบางอย่างพี่น้องกินได้ประมาณห้าคน
พ่อดูสิ
ไหน
พ่อดูสิ
พ่อยังไม่อิ่ม อร่อยป่ะ หอมเนาะ กินน้ำเดี๋ยวก็อิ่มก่อน พอก่อน
เดี๋ยวน้ำหมด
กินน้ำจนว่า กินน้ำมะพร้าวจนว่าเบิดหน่วยพี่น้องเอ้ย ไหนพ่อชิมดิ
อร่อย
<laughs>
เสียงตูดหลอด
เสียงดูดหลอด อ่อนดีมากเลยลูก มะพร้าวอ่อนมากเลย หมดแล้วน้ำน่ะ ดูดจนหมดแล้วน่ะ
หยิบโยให้หมดก่อนนะ
กินให้หมด พี่น้องยังแซ่บเลย
หนึ่ง สอง สาม
เยี่ยม
เป็นของความว่าใครกันหมดก่อน
อ่ะ พี่น้องเอ้ย ข้อยสิกินหลังไมค์เอาดอกมันหลาย ข่อยมาพอได้เซาคิดฮอดกันเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยสิขอ หนูกินให้หน่อย เดี๋ยวพ่อจะพาลาพี่น้องแล้ว
หนึ่ง สอง สาม
เดี๋ยว พี่น้อง มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวสิกินหลังไมค์อีกจักสองถ้วยพุ้นละ <laughs> แซ่บๆ พี่น้อง จังใดก็ฝากติดตาม ฝากอะไรนะลูก
เอาคุณให้คุณแม่นะคะ
ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้น้องข้าวฟ่าง
กับพ่อ กับพ่อคนนี้กับพ่อนู้นนะคะ
ด้วยนะคะ โอเค พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย
กินข้าวให้หมดจ้ะ